อานุภาพอิติปิโสถอยหลัง เมื่อสมัยพุทธกาล พระสงฆ์ออกธุดงค์ไปในป่าเขาจะมีเหล่าอสุรกายมาหลอกหลอน พอสวดบทอิติปิโส ปกติอสุรกายกลับกลายร่างเป็นยักษ์ ปรากฏกระเด็นไปคนละทิศละทาง ซึ่งนำจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้สวดอิติปิโส แต่ให้สวดถอยกลับ เพื่อไปปลดปล่อยยักษ์ตนนั้นที่หวงที่ ยักษ์ตนนั้นพอได้ฟังบทสวดอิติปิโสถอยหลัง จึงปวดหัวอย่างแรง ยักษ์จึงยอมแก่พระสงฆ์ ปกติบทสวดอิติปิโสเป็นธรรมราชา เป็นคาถาที่ใหญ่ที่สุด คือการระลึกถึงพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ มีอานิสงส์สิบเอ็ดประการ มีศรัทธา สติ ปัญญา บุญใหญ่ ปิติ ความสำเร็จ ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า เทิดทูนพระพุทธเจ้า ละอายความชั่ว เกรงกลัวต่อบาปกรรม ปรารถนาพุทธภูมิ มนุษย์เทวดาสรรเสริญ สวรรคติภูมิ ส่วนบทอิติปิโสถอยหลัง เป็นมหาจินดามณีมนต์ คาถาแก้วสารพัดนึก เพียงแต่ท่องจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้าแบบปฏิโลม หรือถอยหลังครอบจักรวาล เมื่อภาวนาศัตรูมิได้ก้ำกลาย เป็นที่เสน่หาเทพารักษ์ ปลุกเสกกายคงกระพันชาตรี หากภาวนาได้ครบร้อยแปดคาบ ติดต่อกันตัวจะเบา เสกหรือสะเดาะเคราะห์ สะเดาะกุญแจ หรือโซ่ตรวนของจองจำ การถอนคุณไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลต่างๆ โบราณอาจารย์ ใช้นิยมนิยมใช้คาถาอิติปิโสถอยหลัง เช่นหลวงปู่แช่ม วัดตากล้อง หลวงปู่คลุย หลวงปู่ทบ วัดชนแดน หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า การใช้บทสวดอิติปิโสถอยหลัง มีหลากหลายครูบาอาจารย์ ต้องตั้งจิตบริกรรมทำมนต์น้ำหมาก ท่องห้าคาบ เสกมนต์กินน้ำหมาก น้ำมันทาห้าคาบเพื่อลุยไฟ ท่องสิบคาบ ยืนเหนือลมเป่าไปจะแก้คุณไสย ท่องสิบสี่คาบ คือคือขาหลุดลุ่ย เป่าไปคือขาให้อ่อนกินคงกระพัน ท่องสิบห้าคาบ เอาลิ้นดุ้นเพดาน ใช้เป็นจังงันเป่าไปพร้อมกระทืบตีนอาวุธ หลุดลุ่ยจากมือศัตรู ท่องสิบเก้าคาบ หักกิ่งไม้เสกขวางศัตรูตามมาไม่ทัน ท่องสิบเจ็ดคาบ ทำผ้าประเจียดโผกหัวโพกหัว คนไม่เห็นเรา ท่องร้อยแปดคาบ เดินไปในฝูงชนที่พากันหลับไหล อิติปิโสติดต่อกันร้อยแปดจบ เพียงครั้งเดียวแก้ดวงตกกับเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดี พลิกดวงชะตา หากตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน มีศัตรูล้อมหน้าหลังให้กั้นใจภาวนาอิติปิโสถอยหลังย่อ อวาคา อวาคะพะโสปิติอิเป็นมหาจังงังจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูสัตว์ร้ายทั้งปวง ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธรรม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเทถาสัน ทิระ สามะธัม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธัม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธัม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุต มะวะเท ถาสัน ทิระ สามะธัม สริปุโรตะ นุตอะทูวิกะโรโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิทโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ